แก้มบุ๋ม พีทกุมมือเปิดใจเล่าความสุขวันวิวาห์สินสอดอลังการสื่อความหมายพิเศษ ยิ่งใหญ่สมกับที่เป็นงานมงคลแห่งปีจริงๆสำหรับพิธีหมั้นตามประเพณีที่ถูกจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันแสนอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงแก้มบุ๋มปริยดาและพีทกันตพรณโรงแรมสยามเคมปินสกี้ กรุงเทพ โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีดังกล่าวทั้งสองก็ได้เชิญสื่อมวลชนร่วมฟังการแถลงข่าวบอกเล่าโมเมนต์แห่งความประทับใจรวมถึง plan ชีวิตคู่ในอนาคต พีทพิธีเมื่อช่วงเช้าทุกอย่างเป็นไปตามความตั้งใจผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝา ยิ้ม และก็มอบคำอวยพรคำแนะนำให้กับเราสองคนให้อยู่ด้วยกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยพูดคุยกันอย่างใจเย็นรวมถึงตัวผมเองก็สัญญาว่าจะดูแก้มบุ๋มให้ดีที่สุด แก้มบุ๋มรู้สึกว่าสถานะเปลี่ยนไปอีกระดับรู้สึกว่าโตขึ้นและก้าวไปสู่อีก step ในชีวิต อะไรคือจุดที่ทำให้เรามั่นใจอะไรในตัวกันและกัน พีทจากระยะเวลากว่า 5 ปีที่เราอยู่ด้วยกันผมคิดว่าแก้มบุ๋มคือคนที่เติมเต็มอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตให้กับผมเขาคือ part หนึ่งในชีวิตที่ผมหาไม่เคยเจอแต่ผมมาเจอตอนที่ได้พบกับเขา แก้มบุ๋มเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงและเขาก็คอยประคองให้ชีวิตหนูเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้หนูมั่นใจมากๆ ยิ้ม เขาเป็นคนแน่วแน่และรักครอบครัวค่ะ ตั้งใจจะมีทายาทเลยหรือเปล่า พีทก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปครับ แต่ณตอนนี้เราทั้งคู่รู้เป้าหมายแล้วว่าเราต้องสร้างครอบครัวและกุมมือกันไปจนตลอดรอดฝั่ง ไม่ได้มี plan เรื่องลูกในตอนนี้ พีทจริงๆ เราคุยกันไว้ว่าเราอยากได้ปีมังกรทองแต่ก็ไม่น่าจะทันแล้ว ดังนั้นเป็นงูเล็กก็ได้ครับ หัวเราะ แต่จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้คือเอาจริงๆนะผมอยากมีลูกแฝดคำมั่นสัญญาที่มอบให้กัน พีทผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเราจะยังรักกันมากเท่าเดิมไหม แต่ผมสามารถสัญญาได้ว่าผมจะให้เกียรติเขาและซื่อสัตย์กับเขาตลอด เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมสามารถทำได้ผมสัญญาว่าผมจะทำให้เขาครับ แก้มบุ๋ม หนูอยากขอบคุณเขามากกว่าขอบคุณที่พยายามทำทุกอย่างให้หนูถึงแม้บางทีหนูจะทำผิดบ้างถูกบ้าง แต่พี่พีทก็ให้อภัยหนูตลอดรวมถึงเรื่องที่พี่พีทส่งเสริมหนูใน part ต่างๆ สินสอดทองมั่นเป็นที่จับตามองเรื่องมูลค่า พีทคือทุกชิ้นที่ให้ผมก็พยายามหาความหมายให้กับทุกอย่างนะอย่างเช่นรถผมก็ซื้อเป็นรถบ้านเพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้หรือแม้กระทั่งแหวนแต่งงานผมก็เลือกเป็นแหวนที่มีน้ำหนักเชื่อมโยงถึงวันที่เราคบกันคือ 4.19 กะรัตมีของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย พีทก็คือตัวสินสอดผมเป็นคนเตรียมแต่ทางส่วนของคุณพ่อคุณแม่ท่านก็เตรียมมาให้ด้วยเหมือนกันเป็นของรับขวัญทั้งเช็ค 35 ล้านบาท และเงินสดอีก 5 ล้านบาทรวมถึงสร้อยเพชรกับทองคำที่ท่านทำให้กับแก้มบุ๋ม plan ฮันนีมูนมีแล้วหรือยัง แก้มบุ๋ม เรา plan ว่าเราจะทำงานส่วน plan เที่ยวไม่ได้มีอะไรเลย หัวเราะ พีทต้องรอดูช่วงเดือนมิถุนายนครับ ช่วงนั้นน่าจะรู้ตารางแล้วครับว่าต้องทำอะไรบ้าง พร้อมเป็นแม่บ้านแล้วหรือยัง แก้มบุ๋ม หนูเน้นทำงานค่ะไม่มีการเป็นแม่บ้านอะไรทั้งนั้น หัวเราะ พีทจริงๆเราเคยคุยกันแล้วครับว่าถ้าหากแต่งงานและย้ายมาอยู่ด้วยกันแก้มบุ๋มเขาจะเป็นคนสั่งอาหารให้ผมมาทานตอนเช้าแต่หนูจะตื่นใช่ไหมคะ แก้มบุ๋ม ตื่นมาเวฟ หัวเราะ